เอาละนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า กำเนิดมหาเทพทำลายล้างจินหวู่นะครับ วันนี้เราก็มาถึงตอนที่ สี่สิบห้า กันแล้วนะครับ ทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานกันด้วยนะครับ ทุกคนก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่เขาไว้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เจ้า ก็เป็นคนแถวนี้ไม่ใช่หรอ ไม่เคยได้ยินเรื่อง จักรพรรดินีเสวียนจีเมื่อหมื่นปีก่อนหรือไง เออ จักรพรรดินีเสวียนจีเมื่อหมื่นปีก่อน เอาจริงๆก็ไม่เคยรู้จักเท่าไหร่ ทำหน้าอะไรนะ ล้อเล่นใช่เปล่าเนี่ย เจ้าเป็นคนเสวียนจีแต่ไม่รู้จัก จักรพรรดินีเสวียนจีนางคือคนที่สร้างอารยธรรมเสวียนจีขึ้นมาด้วยตัวเอง เมื่อหมื่นปีที่แล้วยังไงล่ะ เออใช่ เฮ้อ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมภายหลังถึงตกต่ำลงมาขนาดนี้ เมื่อก่อนอารยะเสวียนอารยธรรมเสวียนจีแข็งแกร่งยิ่งกว่าฮงฮวังซะอีก มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าฮะเล่าต่อสิ ที่จริงเมื่อหมื่นปีก่อนดินแดนลับไม่ได้อยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยหิมะแบบนี้ อย่างน้อยๆก็ตรงพื้นที่นอกเขตนั้นนะ แต่หลังจาก จักรพรรดินีเสวียนจีหายตัวไป ดินแดนลับก็หายไปด้วย น้อยคนนักที่จะได้พบ เขตแดนนี้ที่จริงข้าคิดว่า สำนักเฟิ่งเสียวของพวกเราเจอก่อน แต่ไม่ได้รู้เลยว่าอีกสองสำนักรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ตอนนั้นดินแดนลับ ยังไม่ถึงเวลาเปิด พวกเขา จึงยังทำอะไรไม่ได้ พวกเขา จึงยังทำอะไรไม่ได้ แม่นางดูจะสนใจเรื่องของจักรพรรดินีเสวียนจีมากนะ ไม่ใช่แค่สนใจ นางเป็นที่เคารพบูชาของข้าเลยละ ตำนานที่ว่า นางสร้างอาณาจักรอารยธรรมอันแข็งแกร่งขึ้นมาด้วยตัวคนเดียว แต่สุดท้ายกลับหายตัวไปท่ามกลางศึกใหญ่ น่าเสียดาย จะตาย ทุกวันนี้หากใครโชคดีได้รับการโปรดปรานจากจักรพรรดินีไม่แน่อาจจะกลายเป็นผู้ที่ก้าวไปยืนอยู่จุดสูงสุดของเจียงโหยวเลยก็ได้ ตอนนี้สาวกที่มีฝีมือของทั้งสามสำนัก ก็มุ่งหน้ามาที่นี่กันหมด ลอบซัด พลังโจมตีกันวุ่นวาย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด วันนี้ล่ะ คือวันที่ดินแดนลับจะเปิดออก แต่ว่านะ ดินแดนลับก็ไม่ใช่สถานที่ที่ใครคิดจะเข้าก็เข้า คิดจะออกก็ออกได้นี่นา ฮิฮิ แม่นางดูจะเตรียมการมาดีทีเดียว หาวิธีเข้าไปได้แล้วสินะ ใช่ พวกเรามีวิธีเข้าไป นั่นก็คือใช้ป้ายเสวเหลียน ข้ามีโอกาสได้มันมา มันเป็นป้ายนำทาง เพราะว่าเรามีป้ายนี้อยู่ในมือ จึงไม่ถูกความหนาวเหน็บเล่นงาน ไม่อย่างนั้น ถ้าไอหนาวเข้ากระดูก แงกเซียนก็ช่วยไม่ได้ ข้างในหนาวขนาดนั้นเลยหรอ แน่นอนสิ ถ้าเทียบกับข้างใน ข้างนอกเนี่ย เรียกได้ว่าอุ่นจนร้อนเลยล่ะ ข้างในนั้นเป็นด่านนรกที่แท้จริง ถ้าไม่มีป้ายนำทาง เข้าไปก็มีแต่ต้องตายแบบไม่ต้องหวังเกิดใหม่ ต่อให้เป็นตบะขั้นจุนเจ๋อ ก็ทนความหนาวเย็นนั้นไม่ได้หรอ ไม่มีทางตบะขั้นห่วงจีก็ยังต้องถอย งั้นก็ยากแล้ว เราคงต้องอยู่ที่นี่ ไม่งั้นก็เหมือนเอาชีวิตที่อุตส่าห์รอดมาได้ไปโยนทิ้ง คิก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  ไม่ต้องห่วง ข้าจะเข้าไปโดยทิ้งเพื่อนไว้ข้างนอกได้ยังไงกันล่ะ ฮ่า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 โอ้ย เอาไป หรือว่านี่คือ ข้ามีของสำรองเตรียมไว้พอดียกให้ ยกให้นี่มันป้ายเสวียเหรียญป้ายนำทางไปยังดินแดนลับ แม่นางอย่าหาว่าข้ามากความ แต่สมบัติในดินแดนลับ เป็นสิ่งที่ใครๆต่างก็แย่งชิง ป้ายสำคัญแบบนี้ทำไมถึงไม่เอาไว้ให้สาวกสำนักเดียวกัน หรือให้กับผู้ช่วยก็ยังดีทำไมถึงยกให้คนแปลกหน้า น่ารำคาญจัง ฉันให้เจ้า เจ้าเก็บไว้ก็จบพูดมากอยู่ได้ ข้าก็เป็นคนแบบนี้แหละ ของของข้าก็คือของของเพื่อนอีกอย่างเจ้าจะเป็นผู้ช่วยให้ข้าไม่ได้เชียวเหรอ ตอนที่สี่สิบหก ข้าก็เป็นคนแบบนี้ล่ะ ของของข้าก็คือของของเพื่อนอีกอย่างเจ้าจะเป็นผู้ช่วยให้ข้าไม่ได้เชียวเหรอ เพื่อนเหรอ อย่างนี้นี่เอง มีอะไรไม่ถูกต้องเหรอ เพื่อนงั้นเหรอ นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้ยินคำนี้ พึมพำอะไรอีกแล้ว แม่นางจิงรู ขอบคุณสำหรับความไว้ใจ ฉันขอสาบานว่าจะไม่ทำให้แม่นางผิดหวัง จากวันนี้ไป ข้าจะเป็นคนข้างกายของแม่นาง และจะพยายามสุดกำลังให้แม่นางได้ของมา อะ จะจะจะอยู่ดีๆก็จริงจังขนาดนี้ขึ้นมาแต่แต่ตาโง่ เตือนกันก่อนสักคำสิ เฮ้อ ทำเป็นพูดดีตัวเองเป็นแค่ขั้นลงหลิงจะช่วยอะไรพวกเราได้ ขวางมือขวางเท้าเปล่าๆน้องชายแม้แต่พวกเราเอง ก็ ก็ยังไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นเจ้าคิดดูอีกทีดีกว่านะ พี่เจ้าวางใจได้ ข้าจะไม่เป็นตัวถ่วงให้ทุกคนแน่นอน เฮ้ยทำอย่างนี้ตั้งใจข้ามหัวกันชัดๆดูถูกกัน เหรอ นี่พวกเจ้าสองคน เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหว พลังรุนแรงขนาดนี้เกิดปฏิกิริยาตอบรับเหรอ ภูเขาทั้งลูกกำลังสั่นไหว เหมือนกับกำลังโกรธอยู่อย่างนั้นล่ะ ไม่ใช่แค่ภูเขา พื้นดินก็ด้วย พลังเวทกำลังก่อตัวขึ้นมาไม่หยุด พลังที่บริสุทธิ์ขนาดนี้ ทั้งเย็นทั้งอบอุ่น ดินแดนลับเปิดแล้ว ฮ่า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 ในที่สุดก็เปิดสักทีข้ารอตั้งนาน นั่นนั่นมันอะไร คนจากสำนักอื่นเหรอ นั่นมังกรเหรอ ใครกันสามารถบังคับอสูรระดับนี้ได้ คนนั้นคงไม่ใช่ ไม่มีทางจะบอกว่าสำนักอื่นไม่ได้ส่งมาแค่ลูกศิษย์นอกสำนักเหรอ ไม่ใช่แค่ลูกศิษย์ในสำนักอย่างเหลยอยู่เท่านั้น สาวกแกนกลางอย่างเหลยหลิงก็ส่งมาด้วย เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ลำบากแล้วสิ อย่าว่าแต่ต้องกลับไปมือเปล่าเลย เอาตัวรอดไปจากที่นี่ก็คงจะยากพอกัน ลูกศิษย์ในสำนักแข็งแกร่งกว่าลูกศิษย์นอกสำนักอย่างพวกเจ้ามากเลยเหรอ อ่า คนระดับนะ แถมยังมีลูกศิษย์แกนกลาง ที่ศิษย์ในสำนักทุกคนล้วนยกย่อง อย่างหลอยหลิงอีกกิจสำคัญนี้ ก็ต้องส่งลูกศิษย์ที่มีความสามารถมา รอบนี้สำนักเฟิ่งเสวีเสินแพ้เต็มๆแต่ได้เจอศัตรูทันทีหลังเข้าดินแดนลับก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีจะได้กำจัดขวากหนามไปให้สิ้นซาก ความหลงตัวเองของพวกเขาจะทำให้หมากกระดานนี้ต้องจบอย่างไร้ค่า อ้าว นั่นมันเพื่อนๆจากสำนักเฟิงเสวียเสินนี่ พากันมาเยอะเชียวน่าเสียดายที่มีแต่สวะ สำนักเฟิงเสวียเสินตกต่ำถึงขนาดนี้แล้วเหรอฮ่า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 พวกแกมันต่ำช้าพวกเราตกลงกันแล้วว่าจะส่งมาแค่ลูกศิษย์นอกสำนักพวกแกไม่กลัวว่าจะมีคนใช้โอกาสนี้ลอบโจมตีสำนักหรือไงต่ำช้าลอบโจมตีน่าขำสำนักเลยยุนเสินของเราล้วนแข็งแกร่งไม่เหมือนกับพวกแกจะส่งลูกศิษย์ในสำนักมาก็กลัวจะถูกโจมตีฐาน การตกลงนั้นก็มีแค่พวกอ่อนแอที่อยากทำ สาวน้อยรู้ไหมว่าทำไมตอนนี้สำนักเฟิงสเวเสินถึงได้อ่อนแอนัก นั่นก็เพราะพวกแกไร้เดียงสาเกินไป ผู้แข็งแกร่งทำอะไรตามใจ มีแต่ผู้อ่อนแอเท่านั้นแหละที่ทำตามกฎ ตัวเองเป็นศิษย์ในสำนักแท้ๆ ได้แต่สะกดรอยตามพวกเรามาหน้าด้านๆ บังอาจ อา ขั้นจุนเจอไม่จริงนะ โถ่เว้ย ศิษย์น้องเล็ก โถ่เว้ย มันยังไม่ทันทำอะไรเลยแท้ๆพวกเราก็ยืนแทบไม่ไหว วายอะ ไม่ยา ตอนที่สี่สิบเจ็ด บอกแล้วไง ให้เตือนกันก่อนอย่างน้อยก็พูดสักคำสิ สหายสำนักเลยยุนเฉิน ดินแดนลับเปิดแล้วไม่เข้าไป กับยืนรังแกสาสาวกสำนักเราอยู่ตรงนี้ เห็นว่าคนของสำนักเราไร้ความสามารถขนาดนั้นเชียวเหรอ ใครกัน ฮึ สำนักเฟิงสเวเฉินที่เราสัมผัสถึงการมีตัวตนก่อนหน้านี้ไม่ได้จะมีใครซะอีก ก็ต้องเป็นลูกศิษย์แกนกลาง เสวียเสียนเสียน กับปู่ยุนนะสิ ศิษย์พี่เสียนเสียน ศิษย์พี่ปู่หยุน ดีจังเลยทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวไอ้หน้าหมูสองตัวนั่นแล้วเสวเสียนเสียนไม่ได้เจอกันไม่กี่วันตะบะแกงกล้าขึ้นอีกแล้ว ช่างสมบูรณ์แบบจริงๆฮ่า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  พี่เจ้าดูไอ้หมอนั่นทำหน้าสิเหมือนกบเลย ท่านว่าเขากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ อย่าถามข้าข้าก็ไม่รู้ขอร้องเถอะ ฮึแล้วยังไงมากันเยอะแค่ไหนก็เป็นได้แค่ตัวถ่วงให้พวกเราเดินทางได้ช้าลงไปหน่อยเท่านั้น แหม ที่บ้านให้กินกระเทียมเป็นอาหารเหรอ ปากชาเชียวนะ แล้วจะยังรออะไรอยู่ล่ะ อ้าวหนังนี่ดูดีๆก็มาท้าทายต้องให้ข้าสั่งสอนสักหน่อยแล้วมั้งว่าเป็นผู้หญิงต้องพูดจายังไง สอนตัวเองก่อนเถอะจะสู้ก็รีบสู้ เป็นผู้หญิงถือของมีคมมันไม่เหมาะนะ พ่นคำดูถูกผู้หญิงมากไม่หยุด ก่อนหน้านี้โดนหักอกมาหรือยังไง ใครกัน ข้าชื่อ เหวินชิง เสวียนค่ะ เห็นทั้งสองสำนักฟาดฟันกันสนุกสนาน ก็เลยไม่อาจ ยืนดูอยู่เฉยๆได้ ศิษย์พี่เวิน ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ เจ้าไม่ได้รู้จักนางด้วยซ้ำ โอ้ ศิษย์พี่สาวคนนี้หน้าตาดูเป็นคนใจดีนะ ที่เจ้าอยากพูดคงไม่ใช่แค่ใจดีหรอกมั้ง ฮึ สำนักเพียวเหมียวเฉิน เก่งนักเรื่องเจ้าเล่ห์ แต่ทำหน้าซื่อตาใส หน้าด้านที่สุด อ้าว ที่บ้านให้กินน้ำส้มสาย สายชูเป็นอาหารหลักเหรอ เหม็นกลิ่นขี้อิจฉาหึงเลย แม่นางเวิน ข้าชื่อ เหลยหลิง จากสำนักเหลยยุนเฉิน แม่นางคงมาที่ดินแดนลับเป็นครั้งแรก ให้ข้าร่วมเดินทางไปด้วยจะปลอดภัยกว่า ไม่จำเป็นหรอกค่ะ เผื่อว่าเข้าไปถึงข้างในแล้ว พวกท่านเกิดตายขึ้นมา จะมาโทษว่าข้าเป็นตัวถ่วง ว่าไงนะ คุณชายหน้าตาดูใจดีจะถือสาหรือไม่ ถ้าต้องให้ผู้หญิงอ่อนแอคนหนึ่งติดตามไปด้วย เออ นี่เจ้าล้อเล่นอยู่หรือไง อะไรกัน คุณชายกลัวว่าข้า จะจับกินหรือไงคะ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่แม่นางทำอย่างนี้ ก็ไม่ต่างจากผลักข้าลงเหว ที่มีมีดรอเสียบอยู่เลย ดูสิ ถึงแม่นางจะไม่จับฉันกิน แต่คนอยากจับข้าเขียวมีมากทีเดียว ถ้าไม่ใช่เพราะยังสงวนท่าที คงมีคนเข้ามา จับข้าฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้ว แถมข้า ยังมากับคนอื่นด้วย ฉันลำบากใจจริงๆ ไปกับมัน ฮึ แม่นางช่างอารมณ์ขัน เลวไหล คิดว่าน้องเย่จะไปกับเจ้าเหรอ เหตุใดคุณชายต้องกังวลกับเรื่องเล็กๆพวกนี้ด้วย ตอนที่สี่สิบแปด แม่นางเหวิน ท่านรู้หรือเปล่าว่าไอ้หมอนั่น มีตบะขั้นไหน เอามันไปด้วย สู้แบกข้าว เข้าไปสักกระสอบอย่างน้อยก็อิ่มท้อง แต่อย่างมันเป็นได้แค่ตัวถ่วงแม่นางเท่านั้น คุณชาย พวกเขาต่อว่าขนาดนี้ทำไมไม่พูดอะไรสักคำ เพราะไม่อยากร่วมเดินทางไปกับข้างั้นเหรอ หรือมีอะไรที่พูดไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ตั้งแต่เกิดมาข้าก็มีวาสนากับหมา ไปที่ไหนก็มีแต่เสียงเห่าระงม เจอบ่อยๆ ข้าก็เริ่มชินหูไปเองแล้ว ตอนนี้สาวกแกนกลางของทั้งสามสำนัก มากันครบแล้ว อยากจะหลบพ้นคมมีด ถ้าเราพกผู้หญิงคนนี้ไปด้วย ก็จะกลายเป็นเป้าโจมตี ส่วนแม่นาง เยียนจิงลู ที่ไม่รังเกียจเรา ยอมเป็นเพื่อนกับฉันตั้งแต่แรกเจอ เราก็อยากจะเป็นคู่หู อยากคอยช่วยเหลือนาง เฮ้อ ทำไงได้ ตั้งใจมาหาเรื่องใช่ไหม คราวนี้ศัตรูเป็นถึงจุนเจ๋อที่ตบะลึกลับ เห็นเราเป็นเหยื่อกันหมด ณ ตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถรับมือกับทุกคนได้ เก็บนางไว้ข้างกายจะเป็นการทำร้ายนางเปล่าๆ เราน่ะโดนเข้าใจผิดมาจนชิน ไม่เจ็บปวดอะไรหรอก แต่ก็ไม่อยากทำร้ายน้ำใจแม่นางคนนี้ เฮ้อ ปวดหัว เจ้าเป็นคนของข้า นี่ใช่ไหม ไอ้น้องเย่ ช่างเถอะ คนอย่างเราเป็นเพื่อนใคร ก็ลังแต่จะสร้างความลำบากใจให้เขา เพื่อนอย่างนี้ไม่มีซะดีกว่า แม่นางเยี่ยน ต้องขอโทษด้วย ข้าคิดไปคิดมา ก็คิดว่าอยากจะเข้าไปคนเดียว เอ๋อะฮึยังดีที่คิดได้ ถึงมันจะสายเกินไป แต่อย่างน้อยข้าจะเหลือศพดีๆไว้ให้แล้วกัน น้องเย่ เจ้าคิดดูใหม่ให้ดี อีกทีเถอะ พี่เจ้า ข้าคิดดีแล้ว ช่างเถอะ อีกแค่ปลาซิวตัวเดียว มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว น้องเย่ เจ้าต้องล้อเล่นแน่ๆ ในดินแดนลับอันตรายมาก เจ้าก็รู้ เจ้าเข้าไปคนเดียวได้ยังไง แม่นาง อย่ายอมโดนหลอกสิ ถ้าเจ้าเจอกับอันตราย ในนั้นจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้แล้วนะ เจ้าคิดว่าพวกเราจะเป็นตัวถ่วงเหรอ หรือเจ้าอยากหนีเพราะกลัวว่าจะต้องปะทะกับสำนัก เลยหยุนเฉิน อืม อะไม่ ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ข้าหมายความ ไม่หรอก แม่นางพูดถูกแล้ว ข้าตะบะต่ำต้อย อยากจะใช้ช่วงเวลานี้เพิ่มตะบะเท่านั้น ไม่อยากข้องเกี่ยวกับความวุ่นวายใดๆ ไม่ใช่นะ ข้าไม่ดีเอง ข้าพลั้งปากไปน้องเย่ อย่าโกรธเลยนะ ข้าก็แค่ เสียงอะไร สายฟ้าฟาด ผืนฟ้าถูกแยกออกแล้ว ดินแดนลับ มันคือดินแดนลับ ดินแดนลับเปิดแล้ว นี่มันอภินิหารอะไรกัน ถึงกับแยกพื้นฟ้าเปิดสวรรค์ เหนือกว่าที่คิดไว้จริงๆ ในที่สุด เขตภายในก็เปิดออกแล้ว ศิษย์พี่มัวรออะไรอยู่ ลงมือก่อนได้เปรียบ อย่ามัวเสียเวลา ฮึสาวกสำนัก เฟิงสวนเฉิน ตามข้ามา ครับ ลูเอ๋อไปกันเถอะ เพียเซียนเซียน ทำไงดี เป็นเพราะข้าปากพล่อย ทำลายเพื่อนไปแล้ว เด็กโง่ เชื่อในตัวเพื่อนหน่อยสิ เจ้าทำอย่างนี้ เขาจะยิ่งรู้สึกผิดนะ จริงหรอคะ ทำไมเขาต้องรู้สึกผิดด้วย เอาล่ะ รีบไปกันเถอะ ภารกิจรออยู่ อืม น้องเย่ เจ้าคงมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำ และข้าก็เคารพการตัดสินใจของเจ้า ไว้เจอกันใหม่ น้องเย่ ระวังตัวไว้ให้มากนะ อย่าฝืนตัวเอง ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ เจอกันข้างในนะ ทำไม ขนาดนี้แล้ว ทำไมยังเชื่อในตัวข้าอีก ทำไม แม่นาง ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้อง ว่ามา ถึงแม้แม่นางจิงรูจะมีความสามารถตั้งแต่อายุยังน้อย แต่การเดินทางครั้งนี้อันตรายนัก ข้าขอฝากฝังให้ท่านช่วยดูแลแม่นางจิงรูให้ปลอดภัยด้วย ลูเอ๋อ เป็นคน สำคัญของพวกเราอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องให้คุณชายฝากฝัง ข้าก็ต้องปกป้องนางไม่ให้มีรอยขีดข่วนแต่ว่า ข้าเองก็มีเรื่องอยากจะบอกคุณชาย ถ้าอยากจะเหี้ยม ใจก็ต้องเหี้ยมจนถึงที่สุดไม่อย่างนั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับพวกกากเดน เป็นผู้ชายอกสามศอกแท้ๆทำไมถึงได้ฝากความปลอดภัย ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้กับคนอื่นด้วยล่ะ รูเอ๋อเป็นเด็กเอาแต่ใจ คุณชายทำให้นางน้ำตาไหลอย่างนี้หวังว่าสักวันคุณชายจะชดใช้ ให้ ไม่อย่างนั้นข้า ไม่เอาคุณชายไว้แน่ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอบอกทุกคนนะครับว่ามังงะเรื่องนี้นะครับเป็นอะไรที่อ่านยากสุดๆเลยนะครับทุกคนถ้าผมอ่านแล้วฟังดูติดติดขัดขัดๆนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่มันอ่านยากจริงๆนะครับ อ่านโคตรของโคตรยากนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลูกอีสานก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ